ได้จ้าอิสานฮักแพงสวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวมาเยี่ยมบ้านคุณยายนำนะมื้อนี้ให้คุณยายเฮ็ดหยังกินเนาะ
ว่าจังไหนเนาะ อันสิซุปหน่อไม้ไหมค่ะ
อ๋อจ้าโอ้เป็นตาแซ่บเลยเนาะ
หน่อไม้ต้มแล้วจังอัน
ให้แม่ปีกินนำแหน่เด้อ
จังสิซุป จ้า
<laughs> อ้าวมาทางนี้แม่นนะโม
สวัสดีค่ะ ไปทายผู้นั้นเนี่ย
ปา ดบรรยากาศบ้านหน้าเฮาปั่นทงบันทาเนาะพี่น้องเนาะอ้าว
ทายเอาผู้โลกาเนี่ย
คุณตาสวัสดีค่ะ คุณตาค่ะ
โอ้คุณตาคุณตาบ่เบิ่งสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
คุณตามาบ้านคุณตา
ไปทายเอามีในหน้าเนี่ย
สิไปเบิงคุณยายนะโมได้บัดนี่คุณยายนะโมลกหญ้าพะนะโอ้ลกเขาลกกาลกกา <laughs> ลกกาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าดนั่งลกเอาบ่แม่ป้า นั่งลกเอาเตี้ย
นั่งตัวมาลุกมาเรียกงาตาฟังฟัง
ว้ายเบิ่งเนี่ยลกกาไปดำพี่น้อง
ได้เป็นหยาจะว่า
แต่ว่ามืออื่นสิดำมืออื่นสิมาถ่ายทำให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เพิ่นน่ะเบิ่งแหน่นั่งมีมีแนวนั่งพร้อมพี่น้องนั่งลกกาสมัยใหม่
ว่าสมัยใหม่น่ะตาฟางมอง
<laughs> ตั้งตาบ่เห็นหงตั้งเรียกหญ้าโอ้ยเบิ่งแหน่มีแต่แนวอยากแนวกินพี่น้องพุ่น
ลกไป
ปลูกหมักบวบหมักน้ำปลูกหมดมีแต่ของอยากของกินเบิ่งแหน่พุ่นพุ่นไปถ่ายพุ่นน่ะโอ้มองนี่ก็มองอยู่มองนี่มองตะกร้า
ง่ายน้อย
ของแม่ใหญ่น้อยกับตาเลี้ยงนั่นล่ะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศดีดีมื้อนี้นี่น้ำสูบน้ำมาใส่โลกา
เบิ่งแน่
อ่า
ยากปานใดก็เรียกเอาเด้
นี่ล่ะพี่น้องยายของนะโมบ่เห็นหง
เรียกยาก
ผู้ใดเหลือตนนะโมสิให้ติบนะโมกะขอเชิญเด้อค่ะเด้อนะโมนะโมกับยายนะโมกับยายเพิ่นนะโมมาแล้วนะโมสิโลกาบ่ไปแม่น้องเบิ่งเบิ่งนี่
หมดกันนะ ตัดแล้ว
พุ่นน่ะ
นี่อันตัดแล้ว
นะโมนะโมสิเป็นผู้ขนตินะโม
อันตัดแล้วก็ได้ประ
เออเออมัดนั่นละเออ
มาณนี้
เออนะนะโมนะโมดำนาเป็นบ่ครับ
บ่เป็นครับ
จับเป็นแต่หอยกับปู
นะโมหากินเก่งๆเด้พี่น้อง
ได้กินเป็นครับ
โอ้ถ้ากินเป็นว่าซั่นจับบ่เป็นถ้ากินเป็นโอ้สลาดเว้าว่าสิชวนนะโมไปกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องสิเลี้ยงนะโมบ่น้อพี่น้องเอาพอนะโมก็ว่าสิเลี้ยงอยู่เด้
โอ้ยบวกก็เลย
สิพานะโมไปเหมาของแม่ยายปวง
บัว
เนี่ยพวง
นะนะโอ้ยนะโมโลกาดูโลกาให้แม่เบิ่งดูอ่ะโลกดูโลกคือว่าสิถ่ายให้พ่อเบิ่ง
เอาแต่ต้นงาได้บ่นี่
อ่ะโลกเลยเดี๋ยวแม่สิถ่ายให้พ่ออำนาจเบิ่ง
ลกแล้วก็เอา
นี่ก็งา
เอาโลกไว้ไว้ตัวยืนขึ้นตัวโลกกาแม่
อืม
<laughs>
นี่ก็งา
ดากสิจุ่มน้ำเด้
นี่ค่อยเขาต้นเวียนเวียนค่อยเขา
อืม ก็น่ะ
หญ้ามันหลายเรียก
หญ้าหลายได้เรียกเอาพี่น้องป๊าดสิพ้อง่ายบ่ล่ะนี่เทิงเรียกหญ้า <laughs> เทิงลก
เอาหมู่บ้านว่ามันมีแต่เขา
อืม
นอนเว้นแต่ก่อนจังลาวปะนะ
<laughs>
บ่แม่น
นั่นพี่น้องน้ำหม้อยกมาให้แม่เบิ่งดูได้ไปได้พ่อกำไป
ว้า
เออน้ำโมน้ำโมเก่งเก่งพี่น้องน้ำโมเลี้ยงงัวก็ได้หาปลาก็ได้หาหอยก็ได้มันทางหาปลา
ว่าหมู่บ้านกินดงได้หน่อไม้มาจ้ะ
เตี้ยสิพาสิพาน้ำโมไปหาแนวมาฝากยายอยู่ค่ะค่ะ เอฟ ซี เหลือตนน้ำโมก็สิพาน้ำโมไปเหมาของกินอยู่บ้านยายปวงอยู่โอ้ไปขึ้นโคกก็ได้หน่อไม้ลงน้ำก็ได้ปลาลงนาได้กาบัดนี้โอ้เก่งแต่ว่าเอาพ่อแม่พี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งเด้อบัดนี้นี่น้องสาปลาของยายอยู่สองเฒ่าพี่น้องเฒ่าสองเฒ่าเฮ็ดเกษตรเด้อน่ะข้างมักทั่วก็มีพู้นน่ะเอ้ยพู้นน่ะพี่น้องปลาสาป่าบรรยากาศเขียวชอุ่มบรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศอันนี้คอกควายคอกงัวเพิ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นขายแล้วมีแต่สองเฒ่านะมะเขือก็มี อยู่ใกล้ๆกันกับบ้านโคกนาเฮานี่ล่ะจ้า อยู่ใกล้ๆกันไต่แมงพร้อม ผักงางอ่างหญ้าอยู่ใกล้ๆบ่ได้ไปเก็บไกลพี่น้อง เก็บอยู่ใกล้ๆก็บ่อึดบ่อยากพู้นน่ะ ป๊าดเลี้ยวไปทางนั้น บ้านโคกนาเรานะพี่น้อง ข้างมักทั่ว ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว จ้า มันไปใกล้หันบ่ได้พู้นน่ะ นะ จ้า โอ้ ขอบคุณพี่น้องทุก กำลังแรงใจของอิสานฮักแพงเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ อิสานฮักแพงแม่ปีพ่อตง กะ ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่ ทุ่งนา บรรยากาศดีดี อิสานฮักแพงก็ขอบคุณทุกกำลังใจของแม่ปีพ่อตงเด้อจ้า ขอบคุณ ที่ให้กำลังแรงใจแม่ปีพ่อตง ช่วงนี้แม่ปีสิได้ถ่ายให้เบิ่ง ตลอดเลยจ้า เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้คือน้องนะโมจ้า คลิปนี้สิขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีสุข
สวัสดีค่ะ
พ้นจาก ค่ะ พ้นจาก โควิด
อืม
ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ เอฟ ซี ของแม่ปี ถูกหวยรวยลอตเตอรี่เด้อจ้าเด้อ อ่า โอ้ย อ้าวแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ